คุณไหม เขาเขาให้ทำอะไรอีกเจ็ดขวบ ฮะ เจ็ดขวบเนี่ยก็คือให้เรานะสอนละหมาด สอน พ่อนั้นต้องทำหน้าที่สอน แล้วก็ทำหน้าที่ให้ได้ละหมาด อ่าวันนี้เนี่ยมอบให้ครูรุสดี้ใช่ไหม พ่อต้องทำหน้าที่สอนละหมาดและให้ได้ละหมาดในพระมหาคัมภีร์พูดชัดเจนว่าสอนให้ได้ละหมาดกับ ให้ละหมาดแล้วก็สอนให้ได้ละหมาดนี่ต่างกันนะ สอนให้ละหมาดกับให้ได้ละหมาดนี่คนละเรื่องกันนะเพราะฉะนั้นท่านต้องทำหน้าที่นี้เนี่ยแต่เป็นหน้าที่ของผู้เป็นพ่อ แต่สายสนับสนุนต้องมีไหมคุณแม่ก็มีการส่งเสริมให้ เตือนกันช่วยกัน นะครับเพราะสถาบันครอบครัวที่ว่าตะกี้ เพราะฉะนั้นเจ็ดขวบให้สอนละหมาดสิบขวบไม่ปฏิบัติต้อง ต้องตี กฎหมายใหม่บอกว่าห้าม ห้ามตีเราอะไรเตะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้พอเจ็ดเนี่ยทุกอย่างในหลักการศาสนาจึงเป็นที่มาว่าถ้าเราไม่เพียบพร้อม แต่ควรที่จะสอนอย่างที่บอกอ่ะบิสมิลลาห์ก็ยังดีให้ลูกสอนในขณะที่ลูกได้บิสมิลลาห์เป็นไปได้ก็คือสอนอัลฟาติฮะห์ ซึ่งทุกคนในหลักการเนี่ยไม่ใช่ในหลักการสิการใช้ชีวิตของผู้เป็นพ่อเนี่ย ควรที่จะสอนอัลฟาติฮะห์ และพ่อก็ต้องมีหน้าที่นะครับอ่านซูเราะห์ ซูเราะห์อะไรตอนที่ลูกเกิด ทั้งซ้ายทั้งขวาต้องอาซานอีกอันนี้ทุกอย่างเนี่ยพ่อต้องทำเนี่ยหน้าที่ของพ่อที่มีความสำคัญเพื่อให้เรานั้นจะได้ลูกที่ ซอและนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีแต่ลูกที่สาและ อ่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นในพระดำรัสแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกูอันฟุสกุม วะอะฮลีกุมนารอบอกว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายยาอัยยูฮัลลาซีคือผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายเจ้าจงคุ้มครองตัวของเจ้านะครับ นะอามานูกูอัมฟุสกุมตัวของเจ้า นารอนะครับและครอบครัว ของสู่เจ้านั้นให้พ้นจากไฟนรก ยะฮันนัม ทำไมถึงพูดถึงยะฮันนัมเพราะว่านรกที่แสบที่สุดแล้วใช่ไหมนรกยะฮันนัมอ่า วะกูดูฮันนาสนะครับวะกูดูฮันนาสเพราะว่าเชื้อเพลิงของมันนะ คือมนุษย์และหิน เห็นไหม วัลฮิญารตุอะลัยฮามาลาอิกะตุนซิลาซุนซิดาด ลายะซูนัลลอฮ์ มาอัมรฮุมวะยัฟอะลูนะมายุมารูน เพราะเชื้อของมันคือมนุษย์และหินและมีมาลาอิกะห์ผู้กล้าหาญคอยเฝ้ารักษามันอยู่ตลอดเวลาในตัวบุคคลในแต่ละคนพวกเขาบรรดามาลาอิกะห์นั้นน่ะนะจะไม่ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ และในสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้านั้นห้าม เพราะฉะนั้นพวกเจ้าพวกเจ้าเราในฐานะผู้เป็นพ่อ ผู้นำเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้านั้นทรงใช้นะเนี่ย พระดำรัสแห่งอัลลอฮ์เจ้าเนี่ยให้กับเราอย่างนี้เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าอายะห์อัลกุรอานนี้ได้ชี้ชัดเลยว่าการที่ผู้เป็นพ่อนั้นจะต้องรักษาครอบครัวของเขาปกป้องลูกเมียของเขาให้รอดพ้นจากไฟนรก เพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องตออัตต่อพระผู้เป็นเจ้าการที่ภรรยานั้นจะต้องตออัตต่อสามีการที่ลูกนั้นจะต้องตออัตต่อผู้เป็นบิดาและมารดานั้น จะต้องรู้ว่าสิ่งใดนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งใดนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ต้องชี้ชัดให้ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะชี้ชัดว่าสิ่งใดนั้นถูกต้องสิ่งใดนั้นไม่ถูกต้องคือการเรียน รู้และทำความเข้าใจ ซึ่งเรากำลังทำอยู่ตลอดเวลาอาณาเห็นอาณาภูมิใจทุกครั้งที่เรามีเพราะว่านับแต่เราทำมาเราคิดว่าเราจะรื้อฟื้นให้มีมัจลิสแห่งนี้เนี่ยมันจะจีรังยั่งยืนหรือเปล่าแต่เราได้มีดำริของท่านอิหม่ามท่านคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดเนี่ยมัตุลลอฮ์เนี่ยว่ามีหนึ่งคนก็สอนหนึ่งคนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเขาเตบบอกว่าไม่มีใครสักคนเลยก็เตบก็บรรยายออนไลน์เอาแล้วกันนะครับอะไรประมาณนี้เพราะจะต้องชี้ให้ชัดเจนเพราะเรากำลังจะถูกสอบสวนอาณาเป็นผู้นำของชุมชนแห่งนี้ร่วมกับคณะกรรมการมัสยิดร่วมกับคณะครูอันนี้เราต้องตอบเพราะเป็นอามานะห์เพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังทำหน้าที่เพื่อจะตอบหน้าที่ของเรา นะครับเหมือนท่านยีมุฮัมมัดเนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่ฝ่ายวิชาการรังสรรค์ให้ให้อิหมัมหรือคอเตบมาสอนนี่สำคัญนะเป็นอามานะห์ของเขา ขัดไม่ได้เพราะพระผู้เป็นเจ้าบอกว่าเนี่ย ทุกอย่างมันต้องมีการสอบสวนนะครับเพราะฉะนั้นอาณากับอิหมัมมาแล้ว นะครับและมีท่านอื่นมาแลกเปลี่ยนด้วย นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องมีการเรียนรู้เนี่ยเพื่อให้ศึกษาว่าระหว่างพระผู้เป็นเจ้าระหว่างผู้นำสารของพระผู้เป็นเจ้าการใช้ชีวิตของเราในฐานะผู้เป็นมนุษย์ ที่จะก่อให้เกิดเป็นคนที่มุมินให้ได้แต่ในมัจลิสแห่งนี้มุมินทั้งนั้นเพราะว่าดูแล้วเราศึกษาอยู่ตลอดเวลาการที่เราเป็นผู้ศึกษาอยู่ตลอดเวลาวันไหนที่เราหลับตาลงรุ่งเช้าไม่ได้เกิดในโลกนี้เนี่ยเราก็จะได้รับการชะฟาอะห์จาก ท่านนบีของเราว่าเป็นผู้ที่เรียนรู้และเราก็จะปลอดภัยปลอดภัยในการที่เราจะเดินทางต่อไปอีกสองโลกที่จะอยู่ในอนาคตเพราะฉะนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอักริมูเอาลาดะกุมวะอะฮซินูอาดาบะฮุม บอกว่าท่านทั้งหลายจงให้เกียรติกับบรรดาลูกของพวกท่านนะครับและทำให้พวกเขาทั้งหลายนั้นมีมารยาทที่ดี นะครับ อะฮิดดะตุนอิไลกุมเพราะแท้จริงบรรดาลูกของท่านนั้นเป็นของขวัญของท่าน นะครับเป็นของขวัญของพวกท่านไม่ใช่ของท่าน เพราะมีสองคนแล้วเนี่ยอาจารย์อาณาพยายามเน้นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่มนุษย์เกิดมาในโลกใบนี้นะครับอัลลอฮ์ทรงกำหนดริสกีเพราะฉะนั้นการมีลูกนี่เป็นการเพิ่มริสกีของเราจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามจากสามเป็นเท่าทวีคูณในการใช้ชีวิตแล้วท่านไม่ต้องไปกังวลว่าริสกีของลูกลูกก็ใช้แต่ริสกีของเราเราก็ใช้ถูกต้องเพราะอัลลอฮ์ให้ริสกีของแต่ละคนถูกกำหนดไว้ตอนไหนถูกกำหนดไว้ในตอนที่เรายังไม่เกิดในโลกนี้ตอนที่เรานั้นอยู่ในอารุฟอยู่เลยว่ามนุษย์ผู้นั้นเกิดมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรเพราะพระผู้เป็นเจ้านั้นได้ถูกกำหนดทุกอิริยาบถเพียงแต่ว่าเราจะรับหลักการข้อสุดท้ายแห่งรุกลอิหม่านหรือเปล่า ก็ดอก็ดัดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนี่ยเราจะรับมันได้หรือเปล่าส่วนใหญ่ที่มันมีปัญหากันในไอ้คนที่มันมีปัญหากับไม่ยอมรับในกฎที่เก้าอย่างอื่นนี่ไอ้กฎที่หก อย่างอื่นเนี่ยรับได้หมดศึกษาได้หมดเนี่ยแต่เนี่ยโอ้โห ป่วยทีนึงเนี่ยโอ้โหด่าตั้งแต่โคตรยัน ยันท้ายโคตรไม่ใช่ อย่างนั้นเราบอกว่าการที่เราป่วยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังเมตตาเราแล้วกำลังขัดเกลาบาปของเรา และเราก็จะเป็นคนใหม่หลังจากที่เราหายจากนั้น เช่นเช่นเดียวกันว่าถ้าเราป่วยนะถ้าเราป่วยแล้วเราก็เสียชีวิตแสดงว่าเรานั้นก็จะถูกลงโทษในโลกอื่นๆน้อยลงเพราะถูกขัดเกลาร่วงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจงเชื่อในสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้านั้นได้กล่าวไว้และจงเชื่อในผู้ที่นำสารบอกกับพวกเราไว้อันนี้เป็นความสำคัญที่เรานั้นจะต้องรู้นะครับเพราะฉะนั้น เราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปฆ่าลูก สมัยญาเฮลียะห์เนี่ยมีการฆ่าลูกโดยเฉพาะลูกสาวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยความสำคัญของลูกสาวสิทธิของลูกสาวสิทธิของความเป็นหญิงเนี่ยอัลลอฮ์ได้ให้ทัดเทียมกันนะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่การที่ทัดเทียมไม่เท่ากันนั้นมีบางอย่างบางรายการเท่านั้นที่ถูก ที่ถูกกำหนดไว้ แต่ความเท่าเทียมกันนั้นพระผู้เป็นเจ้าได้พูดไว้แล้วว่าชายใหญ่ไอ้ชายหญิงมีความทัดเทียมแต่ไม่ได้เท่าเทียมกันนะทัดเทียมเพราะนั้นเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าคำพูดคำว่าเท่าเทียมกับทัดเทียมเนี่ยมันคนละเรื่องกัน นะครับอานาก็พยายาม บอกนะครับให้พวกเรานั้นได้รู้นะครับ และก็สุดท้ายนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าอันตัจอะลาลิลลาห์นะครับนิดดาวะฮุวะคอละกะ บอกว่าการที่ท่านสร้างภาคีต่ออัลลอฮ์ในสภาพที่ ในสภาพที่เป็นผู้สร้างก็คือพระเจ้าเป็นผู้สร้างนะครับวะอันตักตุลาวะละกะ คอสยะตันอันยัตอัมนะครับบอกว่าในการที่จะเข็นฆ่าลูกของท่านเพราะกลัวว่าจะมาแย่งปัจจัยอย่างชีพของท่านนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมไม่เป็นเพราะว่าว่าอันตุซานียาติลาลีจารกะเพราะงั้นบอกว่าการที่ มีลูกเกิดขึ้นมานั้นเป็นการป้องกันนูซีนีนูซีนีคืออะไร นะครับการผิดประเวณี นะครับการที่ผิดประเวณีกับกับใครถ้าซีนาเนี่ยกับคนทั่วไปนี่กับกับอะไรในอายะนี้บอกว่าเอ่อกับ คำพูดของท่านนบีของเราก็คือกับบรรดาภรรยา ใคร เพื่อนบ้านของเรา อันนี้เจาะจงนะไม่ได้ทั่วๆไปไม่ใช่การซีนากับคนทั่วไปเลยในรอบรัศมีเรานั่นเองอันนี้ที่มีความสำคัญในณที่นี้ก็คือว่าการจีรันการยีรัน ในลักษณะการ อยู่ร่วมกันของสังคมเราเนี่ยสี่สิบหลังคาเรือนรอบมัสยิดหรือ เสียงของการอาซานได้ถึงกับเขา ไอ้นี่คือการรัศมีของบ้านแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรานั้นต้องจีรัน ต้องจีเรกันนะภาษามลายู เพื่อ เพื่อไม่ให้ผิดพ่อผิดแม่ที่ว่านี่แหละเพราะบางคนบางทีนะโอ้โหหน้าลูกนะไม่เหมือนแม่มันเลยไม่เหมือนพ่อมันเลยทำไมมันเหมือนกับคนข้างบ้านวะอย่างเงี้ย ยิ้มเลยนะพ่อ พ่อตัวอย่างของเรานะพ่อดีเด่นของเรา นะครับอันนี้เป็นการป้องกันนะครับคำคำพูดของท่านนบีของเรานั้น พูดกันทีนี้เรามานั่งฟังคำ คำพูดของท่านนบีพระวจนะ พระวจนะก็ได้พระวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงเรื่องของซับอีนกับอัชรี นะครับตะเกียพูดถึงเรื่องของ ซับอีนเรื่องของเจ็ดนะครับเรื่องของอัชรีเรื่องของสิบนะครับท่านนบีก็บอกว่า มูรูเอาลาดะกุมบิศศอลาติวะฮุมอับนาอุซับอีซินีน นะบอกว่าท่านทั้งหลายจงใช้ลูกๆของท่านนะให้ละหมาดในขณะที่เขานั้นมีอายุเจ็ดขวบ นะครับตะเกียเราบอกไปแล้วเนี่ยวัดริบูฮุมอะลัยฮาวะฮุมอับนาอุอัชรีซินีนก็บอกว่า และจงลงโทษเขาเมื่อเขานั้นละทิ้งการละหมาดเมื่อเขานั้นมีอายุสิบขวบอ่าแต่แล้วก็เลยบอกว่าซับอีนกับอัชรีนะเพราะนั้นเรา คำว่าอัชรีเนี่ยใครไปทำอุมเราะห์เนี่ยจะเจอบ่อยนะเพราะทุกอย่างเกือบเนี่ยทุกอย่างสิบบาทที่โน่นนะนะ อัชรีเรียอัชรีอัชรีอัชรีเรีย เนี่ยสิบบาทสิบบาทร้อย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 บ้านเรา นะครับ เพราะนั้นจำแค่หนึ่งถึงสิบก็พอแล้วไปอยู่ที่โน่นน่ะแต่ใครได้มาลายูเนี่ยได้เปรียบไปอยู่โน่นนะครับเพราะฉะนั้นการลงโทษซึ่งความดีในเรื่องของความรักเนี่ยคนโบราณบอกว่ารักวัวให้ ให้ให้ลูก อ๋อให้ผูกรักลูกรักผูก ให้ตี ใช่ไหมรักผูกรักลูกให้ตี อันนี้เป็นการแสดงออกชัดเจนว่าคำโบราณก็มันคล้องกับคำสอนของหลักการ นะครับเพราะฉะนั้นอานาถึงกำลังบอกเวลาไปพูดนะเราก็พยายามบอกว่าทุกศาสนาเนี่ยสอนให้คนเป็นคนดีหมดนะแต่ว่าทุกศาสนาเนี่ยมีหลักการที่ใกล้เคียงกันเนี่ยอาจจะไปผิดเพี้ยนมาจากความเข้าใจบางอย่างในการที่ส่งสารนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมีความสำคัญว่าเราเองนั้นจะต้อง รักษาไว้นะครับ และก็ยังบอกอีกบอกว่า นะครับท่านนบีก็ได้บอกว่าท่านทั้งหลายจงให้มีความเท่าเทียมต่อบรรดาลูกๆมีความสำคัญอันนี้หน้าที่ของพ่อทั้งนั้นเลยนะ เพราะว่าปัจจัยคำว่าอาติยะตนอาติยะตนเนี่ยปัจจัยต่างๆอะไรต่างๆที่มีต่อลูกเนี่ย ถ้าแม้นว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ที่สามารถให้ความเหลื่อมล้ำต่อผู้หนึ่งผู้ใดแล้วแน่นอนข้าพเจ้าจะให้แก่บรรดาผู้เป็นหญิง อันเนี้ยกำลังสืบต่อว่าเป็น เป็นหะดีษที่เป็นคำพูดของอัลเลาะห์เป็นคำพูดของท่านนบีที่กล่าวถึงการเหลื่อมล้ำของบรรดาสตรี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าอยากจะช่วยเหลือใครแล้วจะให้ก่อให้เกิดความเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกหญิงเนี่ยก็จะต้องให้ความรักกับลูกหญิงมากกว่า เพราะให้ความสำคัญอันนี้เราให้ความสำคัญลูกหญิงเพราะลูกผู้หญิงกำลังจะเป็นแม่ของลูกต่อต่อต่อไปสำหรับมนุษยโลก มนุษย์โลก เห็นไหม มันก็เลยเป็นเรื่องของความสำคัญสิ่งเหล่านี้นะครับ และสิ่งที่อยากจะบอกตัวสุดท้ายก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องของเราต้องมีการปฏิบัติอย่างไรก็คือว่า มันฮักกิลวะลัดนะครับว่าอาลาวาลิดอันยุอัลลิมุฮุลกิตาบะวัรริมายะ นะครับ อัลลายารซุกุฮูอิลลาฮะลาลันฏอยยิบะบอกว่าสิทธิของลูก นะท่านนบีบอกว่าสิทธิของลูกที่พึงได้รับจากพ่อก็คือการที่พ่อนั้นจะต้องสอนลูกเรื่องของการเขียนและการยิงธนู คือการใช้ชีวิตการยิงธนูเนี่ยเพราะว่ากีฬาสมัยนั้นสมัยนบีเนี่ยการยิงธนู นะครับก็คือการใช้ชีวิตและหน้าที่ของผู้เป็นพ่ออย่างหนึ่งก็คือว่า จะต้องให้ลูกนั้นบริโภคในสิ่งที่ฮะลาลันฏอยยิบัน เห็นไหม สำคัญ พ่อนั้นมีหน้าที่ในการที่จะต้องสอนให้ลูกเรียนรู้กับการการใช้ชีวิต และพ่อนั้นจะต้องให้ปัจจัยแห่งการบริโภคนั้นด้วยกับสิ่งที่ฮาลาล แล้วเราถึงจะมีลูกที่ซอและไม่ได้อย่างซาและ เนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราออกไปข้างนอกตะกี้อานาบอกว่าหน้าที่ของผู้เป็นพ่อออกไปข้างนอกแต่ว่าออกไปข้างนอกนั้นไปหาริสกีที่ละฮาลันไม่ฮาลาลฮารอม นะครับ ก็จะทำให้เรานั้น ได้รับ ความไม่บารอกัต ในการใช้ชีวิตเพราะสิ่งที่เราบริโภคนั้นมันจะมาเป็น เลือดเนื้อ ของเรา แล้วจะส่งต่อให้เรา วันนั้นอาณาไปสอนลักษณะอย่างนี้นะแล้วก็ไปเจอ ลูกลูกศิษย์ลูกหาถามว่าเอ๊ะแปลกนะอาจารย์โดยส่วนใหญ่แล้วอาจารย์ว่า มันมีความสำคัญจริงๆในเรื่องของสายเลือด เขาบอกว่าเนี่ย เอ่อแต่งงานต่างศาสนิกทำไมรุ่นลูกก็ต้องมีต่างศาสนิก ตลอด หลายๆชั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยนะนาก็บอกว่าก็ไปศึกษาดีๆในหลักการเขาก็มีพูดถึงอยู่ในเรื่องนี้ นะครับก็จะเป็นการ บางคนก็บอกว่าเป็นอะไรนะเป็นกลับกลายเป็นเรื่องง่ายพอเกิดการปรับเปลี่ยนมันก็จะต่อยอดกันหลายชั่วโคตรเหมือนกันกว่าที่จะหมดเชื้อเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้อง วิถีพิถันเอาหลักการศาสนาในการเลือกเฟ้นสี่ประการที่ที่เราจะเลือก ให้ผู้นำครอบครัวของเราไปใช้ชีวิต แต่ว่าไม่ได้บอกว่าการที่การสืบสานสัมพันธ์เพราะพระผู้เป็นเจ้าหรือท่านศาสดาของเราเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของสารสัมพันธ์ด้วยสายเลือดตะกี้นาก็บอกไปแล้วว่าความสำคัญซิรอตุรอฮีมนั้นจะได้มาซึ่งของการที่ เรานั้นเป็นการดะวะห์ก็ดีเป็นการสืบเชื้อสายก็ดีเป็นการต่อยอดแม่เลี้ยงนะครับลูกเลี้ยงนะครับเป็นการต่อยอดของการแต่งงานต่างศาสนิกด้วยก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะถึงมีความสำคัญแต่สิ่งที่มีความสำคัญ ก็คือหนึ่งการให้สิทธิ์ของลูกว่าลูกนั้นมีสิทธิ์ เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของบริบทของการใช้ชีวิตโดยไม่เข้าใจว่าการที่เราจะเป็นผู้นำของครอบครัวแห่งเราจะทำอย่างไรเนี่ยมันจะมีปัญหาในคันลองของการใช้ชีวิตเพราะการที่เขา ละเลย เพิกเฉยต่อการเรียนรู้ในฐานะที่ผู้เป็น ผู้นำ ของบ้านในการที่จะ รังสรรค์สิ่งที่มันดีงามให้กับคนใน ครอบครัวของเขาเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้บอกไว้แล้วว่าการที่เราจะสอนลูกของเรานั้นให้ห่างไกลจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับและก็การตั้งภาคีการชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นบาปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นการที่ลูกของเราจะต้องทำดีกับพ่อกับแม่นั้นก็เป็นหน้าที่หนึ่งที่เรานั้นจะต้องทำหน้าที่ในการบอกกล่าวเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายนะครับที่จะให้ในวันนี้นะครับกับช่วงเวลาห้านาทีแต่ท้ายนี้นะครับก็คือเรื่องของ การที่เรานั้นจะทำหน้าที่ผู้เป็นพ่อให้สักประมาณสัก สามสิบกว่าประโยค นะครับที่จะอาจจะอ่านให้ท่านบางหัวข้อและอาจจะอธิบายบางหัวข้อนะครับก็คือว่า หน้าที่ของเราที่จะทำให้เราเป็นหน้าที่สมบูรณ์สำหรับผู้เป็นพ่อให้มีความสำเร็จและก็โลกนี้และโลกหน้าที่เรากำลังจะไป นะครับก็คือหนึ่งการที่เรานั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีวาจา ของเราในฐานะพ่อหรือแม่นะครับโดยการมีมารยาทและกล่าวถ้อยคำที่เป็นบารอกัตกับลูก ให้เยอะๆอันนี้ประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้มีการต่ออัต ให้ลูกนั้นมีการต่ออัตต่อผู้เป็นพ่ออย่างสม่ำเสมอและรู้จักการที่จะฝ่าฝืน ในสิ่งที่เป็น ข้อห้ามแห่งบัญญัติศาสนา อันที่สามก็คือการที่เรานั้นจะต้องมีความอ่อนโยน ไม่ใส่หน้าบึ้งไม่อะไรต่อนะครับเหนื่อยแค่ไหนกลับมาผู้เป็นพ่อต้องยิ้มไว้ เหนื่อยแค่ไหนผู้เป็นมารดาเมื่อสามีตนเองกลับเข้าบ้านยิ้มไว้แล้วก็สาดน้ำเย็นไว้ นะครับไม่ใช่พอพอสามีจะกลับนี่รีบต้มน้ำเดือดเพื่อที่จะเลี้ยงสามีนี่มันจะงานเข้า นะครับ อันที่สี่ก็คือเรื่องของการรักษาเกียรติ เนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอะไรอะไรระหว่างสามีภรรยาไม่ต้องไปสามีภรรยาจะต้องไม่ไปบอกกับบ้านข้างเคียงนะไม่ต้องไปจีรันด้วยนะไม่ต้องไปจีเรด้วยนะ นะครับให้รักษาเกียรติรักษาศักดิ์ศรีรักษาทรัพย์สินของเราก็คือครอบครัวเรานะครับอันที่ห้าก็คือว่าปฏิบัติสิ่งใดๆที่ให้เกิดความสะดวกอย่าอัตคัด อันนี้สำคัญเพราะว่าการที่เราจะไปสร้างอะไรแล้วก็โอ้โหมีปัญหาอันไหนที่ไม่สอดคล้องกันเนี่ย เราอย่าไปทำค่อยๆขัดเกลาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะได้นะครับผู้เป็นพ่อ นะครับเพราะบางคนพออาจารย์พูดอย่างนี้นะอานาพูดอย่างนี้บางคนถามมายิ้มเลยอานาถามว่าเอ้ย พ่อยิ้มทำไมครับบอกมันคือนัยยะสองสามหรือเปล่าอานาก็เลยบอกว่าอัลกุรอานพูดถึงเรื่องสองสามสี่ก่อนนะก่อนที่จะพูดถึงหนึ่งแต่ให้ความสำคัญกับบรรทัดสุดท้ายคือจงมีหนึ่ง นะครับที่นี่ไม่ยิ้มเลยนะแม่ไม่ยิ้มเลยทางนี้ยิ้มเลยนะ อันที่หก อันที่หกก็คือในเรื่องของการที่ทำใบหน้าของเราแต่กี้พูดไปแล้วแหละการทำใบหน้าของเราในฐานะพ่อเป็นแม่เนี่ยจะโกรธก็ให้ไว้อยู่ข้างใน มีคำโบราณพูดถึงใช่ไหม ไงบางอายะยังขำใหญ่เลย เดี๋ยวบ้านจะเสร็จแล้วเนี่ยจะมีมีเพิ่มป่ะล่ะ ฝั่งมีมีหรือเปล่าฝั่งนี้หรือไม่ได้มาวันนี้ อันที่เจ็ดก็คือการให้ให้เกียรติกับบรรดาเพื่อนของภรรยาเราเพื่อนของลูกเรานะ แล้วก็พยายามชักชวนว่าเอ้ยลูกจะทำการบ้านเนี่ยมาทำที่บ้านเนี่ยลูกเปิดบ้านไว้อันนี้มีความสำคัญอันนาก็ใช้วิธีนี้นะครับก็คือมีลูกมาอ่าลูกชอบใครลูกเอามาพ่อจะได้ดูนะ อันนี้ก็มีความสำคัญอย่าเถียง อย่าฝึกเถียง นะครับฝึกเถียงในที่นี้นี่ก็คือว่าสามีพูดอะไรก็อย่าเพิ่งเถียง ที่อยู่ต่อหน้าลูกเนี่ยห้ามเถียง เพราะลูกเนี่ยจะเถียงเรา อันนี้สำคัญ นะครับถ้าจะเถียงเมื่อไหร่เนี่ยไปปิดไฟก่อนแล้วค่อยเถียงนะ อันนี้คือวิธีที่ดีที่สุด แต่ทางนี้ยิ้มอย่างเดียวเลย แล้วก็จงยืนนะครับจงยืนให้เกียรติพ่อแม่อยู่ตลอดเวลา อันนี้สำคัญนะของเราไม่ค่อยได้เห็นเลยนะภาพแบบอนาเรียนที่บอนเลาะนะไปเห็นบาบอแล้วนะ สอนถึงขนาดพิถีพิถันว่าจะเดินผ่านเนี่ยเหมือนอนาเนี่ยบางทีเนี่ยจับก่อนเจอครูรุสดีนะไปก่อนนะ แต่ไม่ต้องไปพูดต่อนะบอกว่าเดินช้าเดี๋ยวฉันไปก่อน งั้นต้องขออนุญาตไปก่อน เหมือนคนบางคนสอนลูกใช่ไหมเวลาแขกมาที่บ้านนะลูก ข้ามข้ามหลังแขกอะไรเงี้ยบอกไม่ได้นะลูกไอ้ก้มขอขอทางขออะไรอันนี้ก็มีความสำคัญในการให้เกียรตินะครับอย่าเดินทางโดยที่ท่านทั้งสองไม่ อนุญาต ผู้หญิงก็เหมือนกันจะไปตลาดบอกล่วงหน้าเลย นะครับสมัยนี้เนี่ยพิถีพิถันนะครับอนาเองเนี่ยให้ความสำคัญนะบอกว่าวันนี้จะทำอะไรมั่ง บอกไว้ก่อนจะได้ขออนุญาตถูกนะก็จะได้ให้อนุญาตถูกแต่ถ้าเกิดเขาไม่ขอเนี่ยที่บ้านเนี่ยจะโทรมาบอกนะบางทีก็แย่ไม่ให้ไป บอกเดี๋ยวพาไปเอง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อันที่สิบสามนะครับก็คือว่า พอไม่ได้รับอนุญาตแล้วนะครับเราไม่อนุญาตไปแล้วเนี่ย มันก็จะต้องรู้ว่าจำกัดเวลาการใช้ชีวิตของลูกด้วยยิ่งสมัยนี้ต้องต้องมีหน้าที่ในการที่ดูแล เพราะไม่รู้ว่าลูกเนี่ยไปบริโภคอะไรบ้างโดยเฉพาะอันเนี้ย แล้วก็เวลาเราเข้าบ้านอันนี้อาจจะพูดรวมๆหลายๆข้อเวลาเราเข้าบ้านแล้วก็อยู่ในบ้านเนี่ยอย่าไปใช้อย่างเงี้ยเนี่ยอนาเนี่ยพยายามที่จะทิ้งออกห่างไกลเลยนะครับเวลาอยู่ต่อหน้าแต่ถ้าเกิดลูกไม่อยู่ไม่เป็นไรเราก็ดูไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยู่คนข้างๆอยู่ก็อย่ามาใช้นะครับเดี๋ยวบอกว่าบางเป็นอะไรยิ้มตลอดเวลาเลยคุยกับใครเนี่ย อาจารย์เจอบ่อยบอกโอ้เนี่ยกรรมการก็ถามอะไรไม่รู้ในไลน์ นะครับอันนี้ก็มีความสำคัญนะครับว่าการใช้ชีวิตของเรา อย่าไปโอ้อวด อย่าไปโอ้อวดเรื่องของความภาคภูมิใจของเราครอบครัวของเรา โอ้พ่อเรามีฐานะพ่อเราซื้อนั่นพ่อเราพาไปอุมเราะห์พ่อเราพาไปนู่นพาไปนี่เป็นการโอ้อวดเพราะ มันจะเกิดการอิจฉาริษยาในสังคม แล้วก็มันจะเกิดการ ไม่เท่าเทียมกันระหว่างผู้ที่สนทนากับเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนัยยะเหล่านี้เนี่ยจะต้องรักษา การเคารพถึงสิทธิ์ต่างๆนะครับกับการใช้ชีวิตของเรา แล้วก็ความต้องการของเราก็ขอให้เป็นความต้องการที่เราทั้งสองหรือครอบครัวของเราต้องการ อย่าไปทำจนมากมายจนความต้องการนั้นเนี่ยไปเผยแผ่จนคนอื่นเนี่ย อิจฉาเรา แล้วก็มาให้เกิดฟิตนะห์ในสังคม อันเนี้ยเป็นภาพรวมๆที่เป็นสิทธิ์ ที่เป็นหน้าที่ของผู้เป็นพ่อโดยภาพรวมในบรรยากาศของคนที่เรา จะต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำ นะครับในสถาบันแห่งครอบครัวนะครับก็ ควรแก่เวลานะครับก็ขอให้ ความรู้เล็กๆน้อยๆที่เกริ่นไปในเรื่องของสถาบันครอบครัวก็ดีนะครับเรื่องของหน้าที่ของผู้เป็นพ่อนะครับแล้วก็ การประพฤติและปฏิบัติในฐานะเราเป็นพ่อเป็นผู้นำสถาบันก็ให้รู้จัก ขอบเขตจำกัดอันนี้นะครับขอให้ มัจลิสแห่งนี้เป็นมัจลิสที่พูดคุยกันในเรื่องศาสนามีการตักเตือนกันซึ่งกันและกันมีการช่วยกันทั้งสิ่งที่ถูกต้องก็ช่วยสั่งเสริมส่งเสริมแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ผิดเป็นเรื่องที่ไม่ต้องก็ช่วยกันตักเตือนแล้วก็ให้กลับเข้าสู่แนวทางอันคันลองแห่งศาสนาแนวทางอันเที่ยงตรงของเราวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์